ฟอร์ดมัสแตงแพ็คคู่ระหว่างเครื่อง 5.0 กับ 2.3 ไปชมกัน คันไหนสุดกว่ากัน คันไหนคุ้มกว่ากัน มีให้เลือก 2 คัน ไปชมครับ 5.0 นะ GT ปี 19 จด 2021 นะส่วนลดจุกๆ 400,000 บาทไปเลยคันนี้ ออกใหม่ป้ายแดงเกือบ 5 ล้าน ไอ้เสมขาย 399 ส่วนลด 400,000 มาคันนี้ นะ เป็นเครื่อง 2.3 รถคนสระแก้วบ้านเรา นะออกใหม่ป้ายแดงเกือบ 4 ล้าน ขาย 2,590,000 บาท ส่วนลด150,000ไม่ 20,000 ไม่ 2,000 เริ่มคันไหนก่อน คันนี้ก่อนมานะวนจังนี้ก่อนนะมาดูรอบคันเลย โอ้โหโคตรสวย นะพร้อมกับชุดแต่งนะ GT รอบคันวัยรุ่นจ๋าแม็กใหม่ยางใหม่โอ้โห เสียงนี่รั่นสะเดิดดากแน่นอน นะเรื่องเงินดาวหลังไมค์ขึ้นอยู่กับเครดิตลูกค้า ผ่อนเพียงแค่เดือนละ 70,000 บาท ส่วนลดจุกๆ400,000ส่วนลด400,000นะมาไม่แค่ 2,000 โล โอ้โห ออกใหม่เกือบ 5 ล้าน มาหายเสมเหลือ 399 และที่สำคัญส่วนลดอีก 400,000นะมาโชว์ฟังเสียงหน่อย โคตรสุดอะวัยรุ่นจ๋า นะไม่คันเอง นะวนมาทางนี้นะรถสระแก้วบ้านเรา นะเจ้าของเดิมอยู่สระแก้วนะครับ อยู่อรัญญประเทศ นะออกใหม่ป้ายแดงเกือบ 4 ล้าน ไอ้เสมขายเพียงแค่ 2,590,000 บาทครับ แม็กใหม่ยางใหม่วัยรุ่นจ๋า อันนี้ไม่20,000เกียร์ออโต้ นะเอาคันนี้ส่วนลดไปจุกๆเหมือนกัน 150,000 บาท คุ้มไม่คุ้ม ชอบคันไหนเลือกเอา ตัวนี้ผ่อน40,000 งบน้อยๆสบายกระเป๋า ตัวนี้อีกเท่าตัว งบผ่อนเดือนละ70,000นะถูกใจคันไหนคันไหนสุดกว่ากัน ติดต่อเข้ามา เครื่อง 2.3 เครื่อง 5.0 นะวิธีการจองครับ แอดไลน์ที่หน้า TikTok Facebook หรือว่า YouTube Channel กดลิงก์ไลน์แอดเข้ามาส่งบัตรเบอร์โทรที่อยู่เข้ามา จัดส่งทั่วประเทศโดยรถสไลด์ทำสัญญาทั่วประเทศไทยนะถูกใจคลิปวิดีโอนี้พิมพ์คำว่าสุดสุดแล้วก็สุดไกลเสมแชร์ไป เดี๋ยวมีค่าขนมให้นะเจ้าวัยรุ่นจ๋าซอยกันไล่ซอยกันแซ่นะเดี๋ยวไอ้เสมเอารถซุปเปอร์ค่ารถหรูมาให้เบิ้งอีกครับพี่น้อง แชร์ไปวัยรุ่นจ๋า